เจ็ด สิ่งที่ควรทำถ้าคุณอยากบำรุงกระเพาะอาหารและม้ามให้แข็งแรงไปดูกันเลย วิธีที่หนึ่งคือการตีก้นค่ะ ให้เพื่อนๆตีก้นตัวเองแบบนี้นะคะ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ครั้งนะคะ คนไหนที่นั่งนานนะคะ ก็พยายามตีก้นตัวเองเนาะ เพื่อเป็นการกระตุ้นระบบหมุนเวียนเลือดของเรานะคะ สอง ให้เพื่อนๆฝึกหายใจเข้าออกอย่างช้าๆนะคะ หายใจเข้า ค้างไว้สิบวิ แล้วก็หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ให้ทำประมาณ สิบ ครั้งนะคะ เพราะว่าเมื่อเราหายใจเข้าออกได้อย่างดีนะคะ จะทำให้ชี่ของปอดเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้ชี่ของกระเพาะอาหารและม้ามเนี่ยสมดุลด้วยนะคะ สาม ให้เพื่อนๆลูบท้องวนนะคะ ตามเข็มก่อน ห้าสิบ ครั้ง แล้วก็ทวนเข็ม ห้าสิบ ครั้งนะคะ การลูบท้องถือว่าเป็นการกระตุ้นระบบย่อยอาหารของเราระบบขับถ่ายด้วยนะคะ สี่ ให้เพื่อนๆหยิกนิ้วเท้าตัวเองทั้ง สิบ นิ้วนะคะ ตามภาพนี้เลย ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ ครั้งนะคะ ห้า ให้กินอาหารให้เหมาะสม แล้วก็ให้อิ่มประมาณ เจ็ดถึงแปด ส่วนนะคะ ก็คือเราไม่ควรกินอิ่มจนมากเกินไปนะคะ แล้วก็ควรกินอาหารให้ตรงต่อเวลานะคะ เพื่อเป็นผลดีต่อม้ามและกระเพาะอาหารของเรานะคะ หก นะคะ ก็คือดื่มน้ำให้พอเหมาะนะคะ ก็คือไม่ควรดื่มน้ำจนมากเกินไปนะคะ เพราะว่าการดื่มน้ำมากเกินไปเนี่ย ก็คือทำให้มีความชื้นสะสมในร่างกายเยอะนะคะ ก็คือเป็นผลเสียต่อม้ามและกระเพาะอาหารนั่นเองนะคะ เจ็ด ก็คือการเอาเท้าแช่น้ำอุ่นนะคะ การเอาเท้าแช่น้ำอุ่นเนี่ยเป็นการคลายกล้ามเนื้อแล้วก็กระตุ้นระบบหมุนเวียนเลือดได้ดีด้วยนะคะ เจ็ด อย่างง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากบำรุงม้ามและกระเพาะอาหารแล้วก็ไปลองกันทำกันตามดูนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย